สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับ A นะคะ แล้วก็น้องๆใน Aye Around อีกแล้ว วันนี้ทุกคนคะเราจะมาพาทุกคนนะคะ ไปดูป้าย จราจรของที่นี่นะ ก็สำหรับใครที่แบบเผื่อในอนาคตอยากจะซื้อรถไว้เอบอกไว้ก่อนเลยว่า วันนี้เดี๋ยวบอกก่อนมันเป็นเรื่องของป้ายจอดต่างๆเนาะยังไม่ได้รวมถึงป้ายนู่นป้ายนี่นะ วันนี้อยากจะพามาดูแค่เรื่องป้ายจอด เพราะว่าวันนี้ เราพาน้องปลายนะคะ ก็คือ ในอนาคตเดี๋ยวปลายจะซื้อรถแล้ว ก็เลยพาปลายมาสอนก่อนว่าเฮ้ยถ้าจะเข้ามาในเมืองเราต้องจอดรถเนี่ยมันมีป้ายอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มจากจุดนี้ก่อนเลย จุดนี้ก็คือเป็นบริเวณ ด้านหลังเดี๋ยวให้ดูนะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนนะคะสวนนี้ก็คืออยู่ติดริมแม่น้ำทอร์เรนส์นะคะ แล้วก็ ข้ามสะพานไปฟากนู้นก็จะเป็นมหาวิทยาลัย Adelaide นะคะ หรือว่า University of Adelaide นะคะ แล้วก็เดินข้ามฟากไปนู้นก็จะเป็น Rundle Mall นะคะ แล้วก็สาเหตุที่เรามาเริ่มจากตรงนี้เพราะว่า คือเราเนี่ยจะไปทานข้าวกันที่ Rundle Mall แล้วเอก็เลยมาขับรถวนหาที่จอดรถฟรีนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะที่จะมาที่ Adelaide แล้วมีรถขับ แล้วอยากได้ที่จอดรถฟรีใกล้ๆกับบริเวณ Rundle Mall นะคะ แล้วก็คือคุณสามารถเดินข้ามไปได้ไม่ไกลมาก ก็แนะนำบริเวณถนนเนี่ยเป็นว่าถ้าเกิดขับวนมาจาก Frome Street แล้วกันเนาะ Frome Street ขับข้ามผ่านAdelaide Zoo นะคะ แล้วก็มันจะมีวงเวียน roundabout นะคะ ก็ให้ขับเลี้ยวซ้ายเข้ามาตรง roundabout นะต้องตรง roundabout เท่านั้น
ต้องตรงเราเอา
แล้วก็เลี้ยวซ้ายขับเลาะเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ ก็นี่นะคะ
อ๋อ
แล้วก็นี่มันจะเป็นป้ายอย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวเอจะให้ดู ป้าย เดี๋ยวรบกวนน้องต่ายให้น้องต่ายช่วยถ่ายอีกด้านหนึ่งให้ก่อน
โอเค
แล้วก็ป้ายนี้นะคะที่มันเขียนว่า 2P Event Parking นะคะ ก็คือหมายความว่าถ้ามันมีอีเวนต์เนี่ยข้างหลังเห็นไหมมันจะเป็น
อ่า
บริเวณแข่งนู่นนี่นั่น
สนาม
ถ้ามันมีอีเวนต์มีการแข่งอะไรใด ๆ ก็ตาม แล้วเราจอดตรงนี้เราสามารถจอดได้ 2 ชั่วโมงฟรี แล้วก็ตรงป้ายที่มันเขียนว่า 2P นะ ให้สังเกตดู 9 a.m. ถึง
ถึง 5:30
5:30 p.m. Monday to Friday นั่นหมายถึงว่า 9 โมงเช้าถึง 5 โมงครึ่งวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ครึ่ง
คุณสามารถจอดตรงนี้ได้ 2 ชั่วโมง
2ชั่วโมง
แต่ถ้าวันเสาร์อยู่จอดได้ถึงเที่ยง 2 ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวก่อนหลังจากเที่ยงนะปายคือ
อ่า
จอดได้ unlimited
อ่า
เพราะฉะนั้นอันนี้มันจะ tricky หน่อย ถ้าใครไม่เข้าใจก็จะเข้าใจว่ามันจอดได้แค่ 2 ชั่วโมง
จอดได้แค่ถึงเที่ยง
ตลอด แต่ไม่ใช่ยกตัวอย่างเช่น
เออไม่ใช่
ถ้าใครมาถึงตรงเนี้ย 11 โมง
อืม
you สามารถจอดยิงยาวได้เลย เพราะว่าคุณถือว่ามัน you จอดแค่ 1 ชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง
หรือถ้าคุณมา 10 โมง คุณก็จอดยิงยาวได้เลย โดยที่ไม่ต้องห่วงว่า
ไม่ต้องเลื่อนโหลด
เพราะว่ามันยังอยู่ใน 2 ชั่วโมงฟรี
สองชั่วโมง
และหลังจากนั้นคุณก็ unlimited อยู่แล้ว
อืม มันก็ได้เลย อ่า
แต่ถ้าเกิดคุณมาจอด 9 โมงถึง 10 โมง
อ่า
แล้วคุณต้องรีบมาเอารถนะ
อืม
ก็พูดง่ายๆมันจะ tricky นิดหนึ่ง
ใช่
แต่ว่าต้องแน่ใจว่ามันตรงเป๊ะนะ เพราะว่าที่เนี่ย council เนี่ยเขาเนี่ยจะมีอะไรมายิงยิงก็เขาจะรู้เลยว่าคุณจอดใช่ว่าจอดอะไรยังไง
จะรู้เวลาใช่ไหมว่าจอดกี่โมงอ่า
แล้วตรงเนี้ยที่มันเขียนว่า S คือ stop ก็คือห้ามหยุด at all time ก็คือห้ามมาหยุดรถจอดรถบริเวณนี้ยูให้ดูลูกศรดีๆนะ เห็นลูกศรที่มันชี้อย่างนี้ไหมอ่ะแล้วเดี๋ยวตามมาทางนี้ ตามมาดูแบบนี้อ่ะตรงนี้ตรงนี้ นี่ แล้วเห็นต่ายมองเห็นไหมคะ แล้วลูกศรมันชี้กลับแบบนั้น
อ่า
แล้วนี่คือเสาใช่ป่ะ
อ่า
แล้วถ้าเกิดเนี่ย นี่คือนี่ที่
เดี๋ยวถ่ายไป
แบ่งเขตเสาร์นี้
แต่จริง ๆ มันต้องดูที่นี่นี่นี่เส้นจอดมันอยู่ตรงนี้
อ่า
หลังจากรถคันนี้ไปจนถึงตรงจุดนู้น
ตรงนู้น
อ่ะแล้วก็กลับมาถึงแค่ตรงเส้นนี้นะคะ
ก็จะเป็น
คือที่จอดรถฟรี คือจอดได้แค่เนี่ย กี่คัน 5 คันเนี้ย
อ่า
5 คันเนี้ยจอดฟรี 5 ที่จอดรถเนี่ยจอดได้
อ่า
2 ชั่วโมงฟรีนะคะ ก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์ถ้าคุณจะมาจอดตรงนี้ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงครึ่งคือคุณจอดได้แค่ 2 ชั่วโมง หลังจาก 5 โมงครึ่งไปแล้วคือจอด unlimited
จอด unlimited
เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเอารถมาจอดไว้ตรงนี้ แล้วคุณลืมหรือแบบไปธุระอะไรอย่างเงี้ย คุณกลับมาเอารถตอน 9 โมงเช้าได้
ได้เข้าใจ
ขับรถมาเอารถที่นี่ 9 โมงเช้าสมมติว่า ใครมาเที่ยวในเมืองเงี้ย
จอดไว้ 4 โมงครึ่งแล้วก็ยาวเลยได้ไหมเออ
ตอนกลางคืน แล้วมาแบบ แล้วก็มาจอดตรงนี้แบบ4 โมงครึ่งแล้วเฮ้ยเมาขับรถกลับบ้านไม่ไหว เอารถจอดไว้ที่นี่นั่ง Uber กลับบ้านไป
อ่า
แล้วแต่ตอนเช้าต้องเตือนตัวเองว่า9โมงเช้า
ไม่เกิน9 โมง
ต้องมาเอารถ
อ่าเข้าใจ
หรือจะมาเอา 11 โมงก็ได้ไม่เป็นไร แล้วก็ อย่างวันเสาร์ก็เช่นกันแค่ตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวต่ายกลับมาดูตรงนี้พี่จะให้ดูใหม่ แล้วเห็นคำว่า 10p 10p ticket นั่นไหมคะ
อ่า
10p ticket แล้วมันเขียนว่า
90 angle
8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น คุณต้องจ่ายซื้อตั๋ว เพื่อที่จะเอาไปติดหน้ารถ
อ่า
แล้วคุณตั๋วไอในเครื่องเนี่ย มันก็จะเป็น 10p คือ 10 ชั่วโมง จอดได้ 10 ชั่วโมง คุณจอดตรงนี้วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่ถ้าคุณมาหลัง 6 โมงแล้วคือคุณจอดได้ฟรี
อ่าโอเคเป็นทริคอย่างหนึ่ง
เพราะฉะนั้นใช่เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าตรงนี้มันเป็นบริเวณที่คนมาออกกำลังกาย เขาก็เขาเรียกว่าอะไรล่ะ บริการประชาชนเขาว่า
อืม
ไม่งั้นคนมันก็จะไม่ออกมาออกกำลังกายมาเดิน เพราะว่าเขาก็ แบบเขาเรียกอะไรล่ะ
ส่งเสริม
ส่งเสริมให้คนแบบออกกำลังกายที่นี่เนาะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะมาออกกำลังกายหลัง6โมงเย็น5โมงเย็นคุณจอดไปเลยแถวนี้
คนใช้ชีวิตออกกำลังกาย
แต่ต้องอ่านป้ายดีๆ มันจะมีป้าย At all times เดี๋ยวเราจะพาไปดูป้าย at all time กันว่าป้าย
ได้
at all time เนี่ยมันต่างกับป้ายพวกนี้ยังไง แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราไปที่ป้ายอื่นแล้วเราไปเดินตามล่าหาป้ายที่มัน tricky tricky หน่อยเนาะแต่ก็นี่เลยนะ นี่คือ recommend ถ้ามา Adelaide แล้วอยากจอดรถฟรีแล้วอยากไป Rundle Mall มาจอดตรงนี้นะคะ ได้ฟรีเลย
อืม
จริงๆเนี่ยล้อตามทางมันจะมีแบบนี้แหละ ก็ชะลอชะลออ่านดีๆ แล้วกันไปเดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งกัน ที่มันเขียนว่า mail zone ตรงนี้เห็นไหม
อืม
เนี่ยแล้วมันเขียนว่า
เมลโซน
at all time นี่ตัวอย่างที่ดีคำว่า at all time หมายถึงว่าตลอดเวลาไม่มีข้อยกเว้น
ตลอดเวลา
ไม่มีข้อห้ามเดี๋ยวเราเดินไปคุยไปด้วยเดี๋ยวรถเอาไปกิน
เออ
อ่ะก็คือหมายความว่า ตรงเนี้ยบริเวณนี้เดี๋ยวจะให้ดูนี่นี่นี่เห็นอันนี้ไหมตู้เนี้ย
อ่ะ
เออตู้อันเนี้ยเป็นตู้ไปรษณีย์ของที่นี่ แล้วตรงนั้นมันเขียนว่า mail zone หมายถึงว่า สำหรับ
โพสต์เท่านั้น
โพสเออสำหรับคนที่แบบ มาจอดเอาโพสต์นู่นนี่นั่น ถ้าเกิดคุณจอด แล้วคุณไม่ได้มาทิ้งเมลทิ้งนู่นทิ้งนี่คุณจะโดนปรับแบบรถคันเมื่อกี้เห็นไหมแล้วมันจะติดป้าย อันนั้นน่ะคือใบปรับนะ
อ่า
เออ และนั่นน่ะคือใบปรับจาก council ไม่ใช่ตำรวจนะเอาตากล้องตากล้องลงเมื่อกี้
สะดุดสะดุด
มันเป็นใบปรับจาก council council เนี่ย อย่างอันเนี้ยมันจะเป็นเนี่ยเดี๋ยวพี่พามาดูนี่ดูดูดู you เห็นไหมนี่ก็คือ City of Adelaide อย่างเงี้ย
อืม
ก็คือมันเป็นของ Council มันจะเป็น City of Adelaide แล้วเดี๋ยวมันจะมี City of Prospect City of Norwood อะไรอย่างนี้ ก็แล้วแต่เลยว่า
แล้วเวลาซื้อ ticket นี่ซื้อยังไง
เวลานี่ก็คือเครื่องจำหน่าย ticket แล้วอย่างเมื่อกี้ที่จอด half มันจะเขียนว่าจอด
อ่า
half P ได้เออ
เออหาพี ครึ่ง ชั่วโมงใช่ปะ
half P เออ you ก็ต้องมาหย่อนตรงนี้ you เดินกลับมา
อ่ะ
ตรงเนี้ยคนที่เขาจะจอดอย่างเงี้ยเห็นไหม
อ่ะ
แล้วเขาต้องมากดเครื่องตรงเนี้ย
ข้างหลัง อ่ะ
แล้วมันจะกำหนดออกมาแค่ half P ก็คือครึ่งชั่วโมง
อ่า อ่ะ
ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงจอดตรงนี้4เหรียญ50นะแล้วเครื่องเนี้ยมัน้ก็คือมานี่เดี๋ยวพี่ทำให้ดูเขาไม่ได้จะกดไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับมาใหม่
โอ 4เหรียญ 50เลยอ่ะ
เนี่ยแล้ว you ก็กดเข้าไป you จะจ่ายแบบไหน you จะจ่ายแบบ
อ่า
credit card you ก็กด credit card
อ่า
แล้วมันก็จะขึ้นว่า4เหรียญ50 you จอดตอนนี้ได้ถึงบ่าย2โมง
อ่าโอเคมันก็จะปริ้นออกมาใช่ปะ
เออ แล้ว you ก็ confirm ตรงนี้
ปึ๊บมันก็จะให้เราจ่าย
ปุ๊บ แล้ว you ก็เอาเครื่องอะมาจ่ายเลย
อ่าบัตรมาแท็บ
การ์ดเกิดปุ๊บ tap ปุ๊บ หรือใส่เหรียญก็ใส่ตรงนี้
อ่า
แล้วมันก็จะ print
print ticket ออกมา
ticket ออกมาแล้ว
เรา ticket เราต้องเสียบตรงไหนหน้ารถเหรอ
you แล้ว ticket เราก็เข้าไปเสียบข้างในรถ
ในรถ
เออ แต่ว่าให้มันเป็นแบบ display ได้แบบโชว์ได้
ให้เขาเห็นว่างั้น
เออ ให้เขาเห็นว่าฉันจ่ายเงินแล้ว แล้วฉันจ่ายได้ถึงกี่โมง
อ่าอ่า
แล้วเดี๋ยวถ้า council เขามาใช่ไหม
เขาก็จะมาเช็ค
อย่างเงี้ยมันบ่ายโมงครึ่ง
เออ
แล้ว council มาบ่าย2แล้วเขาไปอ่านป้ายว่า รถเราจอดได้ถึงบ่าย 2:01 แต่เขามาตอนบ่าย
อ่า
2:05 นาทีคุณก็ถูกปรับเลยนะจ๊ะ
อ่าค่าปรับเท่าไหร่
ค่าปรับแล้วแต่เลยว่าแต่ละสถานที่ไม่เท่ากัน
อ่ะ
แต่ละบริเวณจุดไม่เท่ากันถ้าในเมืองมากๆ 60-70 เหรียญมี
อ่ะ อ่า อ่า sorry ทุกคน
อ้าวมีสายโทรศัพท์แล้วเราไปคุยต่อนะนางไปคุยโทรศัพท์งั้นเดี๋ยวเราพาไปดูป้ายอื่นต่อกันค่ะไป ทุกคนแล้วก็ที่เห็นอันนี้นะคะ ก็คือ half P เหมือนเดิม half P เนี่ยหลังจาก6โมงเย็นไปแล้วนะ ถ้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์อ่ะก็จอดได้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเวลา 10โมงเช้าถึง6โมงเย็นต้องไปจ่ายเป็น ticket ก็คือจอดได้แค่ครึ่งชั่วโมง แล้วก็ไอ้ข้างบนอ่ะที่มันเป็นตัว S ก็คือห้าม stop ห้ามจอดห้ามหยุดใดๆเลยตอนช่วงเวลา8โมงเช้าถึง10โมงเช้าเห็นไหมวันจันทร์ถึงวันศุกร์มันเขียนไว้8โมงเช้าถึง10โมงเช้าห้ามจอด ห้ามจอด
โซนนู้นเลย
ห้าม stop
อ่ะ
ก็คือ ticket ไปฝั่งนี้เอ้ยไม่ใช่
ฟัก ไปด้านนู้น
เขาเรียกอะไรลูกศรชี้ไปทางนี้แต่พอลูกศรชี้มาทางนี้เห็นไหมเนี่ย
ไปด้านนู้น อ่ะอาทรตามได้
เห็นไหมเนี่ยอันเนี้ยลูกศรอย่างเงี้ย
เนี่ย
ตรงบริเวณเนี้ย
ห้ามเลย
ห้ามเลยห้ามจอดเด็ดขาด
ไม่ว่าเวลาไหนก็ตาม
ใช่แล้วถ้าเราจอดปุ๊บ
โดนแน่นอน
แล้วใช่โดนแน่นอนเพราะฉะนั้นต้องอ่านดีๆมันมี trick ทุกอย่างมีรายละเอียดอยู่ในนั้น ทั้งเวลาทั้งระยะเวลาการจอดทั้งวันอยู่ระวังชน
ได้
<laughs> มันอยู่ในนั้นหมดเลยเพราะฉะนั้นอ่านดีๆอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อเดี๋ยวมีอีกนี่เลยเดินไปอีกไม่เท่าไหร่ก็มีแล้ว
ไปเรื่อย
และนั่นก็คือป้าย loading zone นะคะก็จอดได้ 10 นาที 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยกเว้นมันเขียนว่า commercial vehicle ถ้าเป็นรถที่เป็นรถขนส่งสินค้าที่มีติดชื่อว่าฉันเป็นที่ขนส่งสินค้าอย่างนั้นจอดได้ครึ่งชั่วโมง 30 นาที loading zone เนี่ยคุณสามารถจอดวิ่งลงไปซื้อของอะไรเงี้ยได้ 10 นาทีแล้วก็วิ่งขึ้นมา
ๆอ่า อ่าไม่เกิน10 นาที
แล้วเขาก็อย่าลืมอ่านดีๆว่าวันไหนอะไรยังไงด้วยตรงนั้นก็จะ tricky นิดนึงนะ อย่างบางทีอ่ะเออ่ะจะไปซื้อของ Rundle Mall แบบ วิ่งลงไปซื้อแป๊บเดียวอย่างเงี้ยเอก็เลือกไปจอดตรง loading zone ก็คือมันสามารถจอดได้
อ่า
10 นาทีแล้วก็วิ่งลงไป หรือถ้าไปกับเพื่อนก็ให้เพื่อนอ่ะอยู่บนรถแล้วเราก็วิ่งลงไป
อยู่บนรถ
แล้วก็วิ่งกลับมาให้เสร็จภายใน 10 นาที มันจะเขียนไว้ด้วยนะว่า any day from this time to this time อะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่าหลังจากเวลาที่เขา เขียนไว้ในป้ายอ่ะเราก็อยากจะจอดเท่าไหร่ยังไงต้องอ่านดีๆ เพราะว่ามันจะมี condition อยู่ในนั้นด้วย เดี๋ยวเราไปป้ายต่อไป มันจะมีป้าย tricky เยอะในเมืองอ่ะน่าสนใจมาก เรื่องการข้ามถนนก็เหมือนกันนะ ข้ามถนนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ strict ที่นี่ อย่างที่เอเห็นเอกับปายเดินมา มันไฟแดงแล้วก็จริงแต่ว่า อย่าเห็นแม้รถเขาก็จะไม่พุ่งมาชนเราหรอกเขาก็ยังให้โอกาสเราเดินให้สุดอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
แต่ว่าเป็นไปได้ก็กดแล้วก็เวลาไฟเขียวก็รีบข้ามกันแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูป้ายต่อไปกันจ้ะพี่น้อง
ไปต่อไป
แล้วก็ตรงนี้นะคะ ถ้าเห็นอยู่เนี่ยเขาจอดรถมอเตอร์ไซค์ถ้ามองขึ้นไปข้างบนนะ motorcycle at all time นะคะ ก็คือจอดได้แค่รถมอเตอร์ไซค์นะจ๊ะ อย่าไปหาจอดรถยนต์เด้อ โดนปรับเด้อ แล้วก็ไอ้ตรงป้ายนี้ต่ายดู มันเขียนไว้ว่า change please read sign ก็คือตรงเนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆกับ temporary คือมันไม่ได้ถาวร มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดดูจาก ป้ายพื้นได้ถามว่ามันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเพราะอะไร เพราะว่าบริเวณนี้เนาะเดี๋ยวมันจะมีการจัด festival มีการจัดนู่นจัดนี่เขาก็จะเปลี่ยนแปลงได้
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเรามาเราให้อ่านป้ายเล็กป้ายน้อยที่มันอยู่บริเวณนี้ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเขาเขียนว่าเป็น temporary parking control เนาะก็คือหมายถึงว่าเขาแค่ทำขึ้นมาแบบชั่วคราวไม่ใช่ถาวร
ชั่วคราว
เออเพราะว่าเนี่ยอย่างยกตัวอย่างเช่นอีกไม่กี่วันมันจะมีงาน Fringe มีการจัดนู่นจัดนี่มันจะชอบมีป้ายแบบเป็นป้ายเล็กๆนู่นนี่นั่น คืออย่าอ่านแต่ป้ายใหญ่อย่างเดียวนะคะ พยายามอ่านป้ายเล็กๆด้วย มันอาจจะมีป้ายอะไรที่มันเสริมเข้ามาตามโอกาสตามเวลาสถานที่ใด ๆ เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวอันนี้น่าสนใจเดี๋ยวไอแอบเห็นป้ายนี้อยู่มานี่ก่อน
มาได้
อ่ะ
อ่านตรงข้าม
เนี่ย ตัวอย่างมันเขียนว่า 1 p 8 a.m. to 6 p.m.
เสาร์อาทิตย์
เฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์
ธรรมดาก็จอดไม่ได้
เพราะฉะนั้นวันธรรมดา เราไม่รู้เลยว่ามันจอดได้ไหม
อ่ะ
เออ แล้วมันจอดได้กี่ชั่วโมง
อ่ะ
เพราะมันเขียนว่า loading zone เห็นไหม
10 minutes
เพราะฉะนั้นวันจันทร์ถึงวันศุกร์คือ เป็น loading zone แต่ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์จอดได้
loading zone เสาร์อาทิตย์
1 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นอย่างนี้tricky
ใช่
ถ้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ไปจอดตรงนั้น เกิน 10นาทีโดนปรับนะคะ
โดนแน่นอน
เออ
ที่ทริคเนี้ยไปแบบ
ใช่ ป้ายแบบเนี้ย tricky เพราะว่าต้องอ่านดีๆ
อำนวย
ป้ายทับกัน 2 อันมันจะมี condition add on อย่างป้ายเมื่อกี้คือที่น่าสนใจสุดๆ คือคนไม่รู้อ่านแค่ 1P แล้วก็ไปจอด 1P นี้ได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะจ๊ะ
เออ
แล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ย ไม่มีมันมีเวลากำกับ8โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นแล้วหลังจาก6โมงเย็นน่ะ
ถึง 6 โมงเย็น
คุณจะจอด 4 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงเรื่องของคุณ
ก็ได้ เออ
เออ เพราะฉะนั้น เขาเข้าใจว่าคนน่ะ เวลาเอารถมาจอดวัน เสาร์อาทิตย์คือคนเข้ามาช้อปปิ้งกินอาหารเขาก็จะให้เครดิตคนตรงนั้น
อืม
แต่ถ้าวันธรรมดาคือคนจะมาแบบทำงานมาออฟฟิศแล้วจอดแบบยาวๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่สะดวกสำหรับร้านค้าร้านอาหาร คือเขา very thoughtful อะอยู่เขา thoughtful ถึงพวก
อืม
commercial ต่างๆ ว่า ถ้าคนที่มาทำงานออฟฟิศที่เนี่ยเอารถมาจอดในเมืองกันหมด คนที่เขาทำธุรกิจหรือทำ business อะไรก็จะไม่มีที่จอดรถให้ลูกค้าหรือให้แบบการคมนาคมขนส่งของเขา
ให้ลูกค้า อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีกฎที่ออกมาในแต่
ที่
มุมของเมืองความแบบแออัด ความแบบ
เข้าใจ
ย่านที่เป็นธุรกิจพาณิชย์ต่างๆใดๆมันก็จะมีกฎข้อบังคับที่แตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นอย่าลืมอ่านให้ดีๆทำตามที่เอบอกนะ เวลามันมีป้าย on top of each other อะแบบของกันและกันนะ
ดูดีๆลง
ให้อ่านให้หมดดูดีๆ ค่ะ
เออ
เดี๋ยวเราไปต่อมีอีก มีอีก <laughs> แล้วก็ป้ายนี้นะคะ มันจะเป็น disability นะคะdisability นี่ไม่ใช่แค่คนพิการนะ อาจจะรวมไปถึงคนชรา คนที่ต้องนั่งรถเข็นใด ๆ คือในรถเนี่ยจะต้องมีแบบ คือมีพื้นที่ในการให้เขาเอารถเข็นลงจากรถ
เห็นขึ้นลงรถ
เราไม่สามารถไปจอดตรงนั้นได้นะ เออแล้วเวลาเราถ้าเราจะจอดแบบนี้มันจะมีป้ายอย่างรถคันนี้เขาจะเขียนเห็นไหมเป็น disability parking permit เอออยู่อย่าไปถ่ายใกล้มากเดี๋ยวเห็นเบอร์เขา
มีป้าย disability
นั่นแหละค่ะ ก็จะประมาณนี้มันจะต้องมีป้ายห้อยไว้
ได้
ว่าเป็น permit ถึงจะจอดได้
อ่า
เออ เพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะจะโดนปรับ ไม่ใช่แบบอยากจอดตรงไหนก็จอดเด้อ โดนค่าปรับมานี่ก็คือจุก
เออ
จุกเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่สุดท้ายจริง ๆ นะ ทุกคนมันมีเยอะมาก แต่เอจะพาไปดูที่แบบ มัน tricky หน่อย
ได้
แล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปจบกันที่นั่นแหละไปไป
ได้ไปดูกัน
ไป ทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะให้ดูเป็นอันสุดท้ายแล้ว จริง ๆ เนี่ยคือพาไปดูเยอะกว่านี้ได้ แต่ว่า เดี๋ยวมันจะเยอะไปก็คืออาจจะต้องใช้เวลาในการถ่ายทำประมาณ
หนึ่งวัน
1 อาทิตย์ <laughs> ถึงจะสามารถโชว์ทุกป้ายได้ อันนี้ก็แค่เอาเป็น trick บางอันที่แบบว่ามันค่อนข้าง tricky หน่อย ค่อนข้างจะแบบดู ซับซ้อน แล้วก็ถ้าอ่านไม่ดีมันอาจจะถูกปรับได้นะคะ ก็เดี๋ยวอันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างหนึ่งคือ ป้ายที่เอจอดอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือง่ายมากมองเห็นไหมอ่ะอ่ะน้องไปน้องไปถ่ายให้หน่อย
อ่าฮะ
อ่ะเดี๋ยวเอก็ถือว่าเอสอนปายไปในตัวแล้วกัน นี่นะ ก็คือป้ายอย่างนี้ยูเห็นไหมมันเขียนว่า 1P Monday to Friday 9 a.m. to 5:30 p.m. อันนี้คือ very simple นะคะ คือมัน simple มาก อยู่เดี๋ยวเราเดินข้ามถนนไปคุยไป แต่เดี๋ยวรถจะชน คือมัน simple มากตรงนี้คือ อันนี้คือจอด 1P ก็คือ 1 ชั่วโมงธรรมดามาก
หนึ่งชั่วโมง อ่ะ
แต่ถ้าเกิด5โมงครึ่งไปแล้วอย่างเงี้ย อย่างเอมาจอด4โมงครึ่งใช่ไหมอันนี้คือรถเอเนี่ยจอดแบบถูกต้องเลยนะ คือเรามาจอด4โมงครึ่งแล้วเราถ้าเราจะจอดไปถึง6โมงเย็นเราไม่มีปัญหา
อืม อ่ะ
เพราะว่ามันเกินถ้ามันเกิน5โมงครึ่งไปแล้วเราจะจอดเท่าไหร่ก็ได้
จอดเท่าไหร่ก็ได้
อย่างเงี้ย4โมงครึ่งถึง5โมงครึ่งคือ1ชั่วโมงเราไม่ผิดกฎหมายเออ
เออ เออ
อันเนี้ยคือข้อดีของมัน แต่เอจะบอกให้ว่าถนนเนี่ยมันดูแบบ จริง ๆ มันดูเหมือน มันเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันดูง่าย มันดูแบบ เอ้ย มันเป็นถนนที่ไม่ได้แบบอยู่ในเมืองยุ่งยากแถวนี้ก็คือ
อืม
Hart Street นะคะ
ใช่
แต่เอจะบอกให้ว่าอย่าง you เห็นร้านนู้นไหมร้านอาหารบาลาบูสตา มันจะเป็นร้านโปรดที่
อืม
I อ่ะ ที่เออ่ะมากินประจำมากินบ่อย
ใช่
เพราะว่า
ร้านยุ่ง
I เดินมาจากคอนโด I ทางนี้เนาะเออ
อืมอืม
แล้วที่เห็นประจำคือ council มาเดินจับรถเนี่ย
แถวนี้
รถตรงเนี้ยถูกจับตลอด แล้ว I แบบนั่งดูไล่คือแบบวันเนี้ยแล้วเราเห็น council เดินอ่ะ เรารู้แล้วว่ารถพวกนี้จะต้องโดนแน่นอน
โดน
เพราะว่าพอเขามาจอดปุ๊บเขาไปกินร้านนั้นโดยที่เขาไม่รู้มานี่ตามมาดูว่าเพราะอะไร
อ่า
คือคน Aussie เองก็ยังโดนนะจะบอกให้คือมัน
อืม
tricky ตรงนี้ตรงที่มันเขียนว่า 1 p 1 p am to 6 pm
อืม
แล้วมันเขียนว่า Monday to Friday
อืม
แล้วคนอ่ะชอบมากินวันเสาร์วันอาทิตย์ แล้วคิดว่าตัวเองจอดได้ เพราะมันเขียนแค่ว่า
เพราะว่า Monday to Friday
Monday to Friday เดี๋ยวเรามาดู แต่ป้ายข้างล่างเห็นไหมคำว่า permit zone อยู่เห็นไหม
เห็น
เออ ป้ายที่เขียนว่า permit zone แล้วมันเขียนว่า all other times all other times ก็คือ
อ่า
ถ้า you มีป้าย permit zone you สามารถจอดเกิน 1P ได้
ได้
เออ you สามารถจอดเกิน 1P หรือ
อืม แต่ต้องเป็น resident แถวนี้เท่านั้นป้าถึงจะได้ permit
you ต้องมีป้ายมันจะมีแบบป้าย permit เลยว่า คุณจอดตรงนี้ได้คุณก็เวลาคุณจอดคุณก็เอาป้ายที่เขาให้มาตอนคุณแบบไปสมัครกับ council อ่ะ
ใช่ อ่าเข้าใจ
แล้วคุณก็เอาป้ายมาติด
มาติดไว้หน้ารถ
อันเนี้ยคุณจอดได้เออ
อ่า
แม้กระทั่งวันเสาร์อาทิตย์
อ่า
เออ ก็คือ จะพูดว่าไง ถ้าเกิดอยากจะจอดเกิน
อืม
วันเสาร์วันอาทิตย์ อย่างเงี้ย
อืม
จอดได้เลยคือคุณจอดเท่าไหร่ก็จอดได้
อืม
แต่คุณต้องมี permit
อ่าเข้าใจเข้าใจ
ต้องมีเออ ใช่ มันไม่ใช่แบบ ถ้าอยากจอดแบบไม่เสี่ยง ให้จอดข้ามไปอีกฟากหนึ่ง
ฟากนู้น
ฟากนั้นมันไม่มีป้ายไม่มีแบบ add condition อะไรใด ๆก็ตาม
อ่าเข้าใจ
เออ เดี๋ยว I จะพาข้ามมาดู อันนี้จะเป็นอันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปกันแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวน้องปายจะต้องไปทำงานนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบป้ายเล็ก ๆ อีกอันนึงอยู่ในซอย ซึ่งอยู่ระวังรถจักรยานรีบเดิน บางทีคนไม่รู้ใช่ปะเอ้ย เขานั่งทำงานอยู่ตรงนั้นพอดีอะล่ะให้ดูก่อนไม่รู้ว่ามองเห็นไหม ป้ายมันเขียนว่า parking area 1P
เออ
เออ 8 a.m.
อืม
to 6 p.m. Monday to Friday เหมือนป้ายอันนั้นเลย แต่เขาเอามาติดใหญ่มาก
อ่ะ
เพราะว่าคนบางทีไม่เห็น แต่บางทีเขาเลี้ยวเข้ามาหาที่จอดรถก็หาไม่ได้ แต่ถ้าใหญ่ ๆ อย่างเงี้ยเขาก็จะเห็น เห็นไหม เห็นแบบ มองมาแต่ไกลเขาก็รู้เขาก็จะได้ไม่ต้องเลี้ยวเข้าไปจอดเนาะมันก็จะเป็นอารมณ์เดียวกันเลย
ใช่
เพราะว่าอะไร
ใช่
ฟากนู้นอะ เป็นเหมือนกันหมดตลอดทั้งแถบทั้งยาวไปจนถึง
อ่าเป็น permit zone ยาว
เป็น permit zone เพราะว่าบ้านคนพวกนี้เขาไม่มีที่จอดรถ
ยาวยาว ใช่เขาจอดหน้าบ้าน
ก็เขาก็มาจอดหน้าบ้านเขาแล้วก็ อย่างบ้านอย่าง ตรงเนี้ยเขาอาจเขาอาจจะคำนวณมาแล้วว่ามันจอดได้เพราะว่ามันใกล้ร้านอาหาร
อืม
แต่ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะเหมือนเขาเพิ่งมาทำ
อาจจะเพิ่งปรับ
แล้วก็ถ้า you อยากจะขับถ้า you อยากจะจอดรถที่มันจอดได้นานๆอ่ะ ขับเลยขึ้นไป
ขับเลยไป
จนเกือบถึง park
อ่าเข้าใจ
ตรงนั้นจะจอดได้ 3P
เอานานอย่างนั้นน่ะ
ไม่มี condition ด้วย you แล้วก็
อ่าโอเค
you ก็แค่เดินมาแค่นั้น ก็ดูอย่างนี้ดูป้ายอย่างนี้ถ้าไม่อยากโดนปรับนะคะเพราะว่า อย่างที่บอกเลยค่าปรับก็ไม่ถูกบางที่ก็ 60-70 เหรียญ ไปก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราจบแค่นี้ก็หวังว่า episode นี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังเตรียมตัวจะซื้อรถ หรือคนที่วางแผนมาว่าจะมาขับรถที่ South Australia หรือที่ Adelaide เนี่ย ควรจะต้องดูป้ายอ่านป้ายยังไงบ้างจะได้ไม่โดนปรับเนาะเพราะว่าปรับก็ถูกปรับจริงนะไม่มีแบบไปขอต่อรองราคา <laughs> ไม่มี
ไม่เหมือนที่ไทยนะป๊อก
เอ้ย
เฮ้ย
<laughs> ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปก่อนนะคะทุกคนค่ะก็ยังไงเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน episode หน้าวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน take care นะอย่าลืม subscribe ให้ด้วยจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย